เออเอาเลยครับพี่น้องที่เคารพคนอื่นกับผมและชาวคณะครับนมัสการถึงคุณของพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และพร้อมกันนี้ครับเราชาวคณะครับ เออไปถึง บุญญาบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออาราธนาบารมี ของ คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงได้คุ้มครองป้องกันภัย ให้ท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติ ว่าชอบความสุขความเจริญกันโดยทั่วกันครับคืนนี้กับพี่น้องทราบดี ว่าเรามากันเพื่อ การกุศลเพื่อการศึกษาของโรงเรียนบ้านป่าบอนเหนือ กับท่านผู้อำนวยการหรือท่านอาจารย์บำเหน็จ ซึ่งได้เป็นผู้บริหารอยู่ ตลอดถึงท่านผู้ช่วย อาจารย์ทุนทนอาจารย์ประนอมและคณะครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน ครับและที่เราจะลืมกันเสียไม่ได้ก็คือท่านผู้ใหญ่ นะครับ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านในหมู่หกก็คือท่านผู้ใหญ่ทวีปของเรา เอ่อก็ได้ให้การสนับสนุนตอนนี้ก็ยังมาให้ความ เอ่ออนุเคราะห์ดูแล ก็นี่กับพี่บ่าวผมอีกคนหนึ่งผู้ใหญ่เชือนหมู่ช่องก็ยังอัดซ่ามาครับไอ้นี่ก็เป็นในปักพวกกัน เครือญาติกันครับตลอดถึงฐานกำนันครับ เราถือว่าพี่น้องครับ ในคืนนี้ กระผมเองก็ได้รับเกียรติอันสูงส่งครับ เพราะว่าที่ท่านได้เสียสละเงินทองมาทุกบาททุกสตางค์พี่น้องเออ ก็เราเอามาเพื่อเป็นการบำรุงการศึกษาของโรงเรียนที่นี้แหละ กันนี้เราถือว่าเรามาพบปะสังสรรค์เรามานั่งสนุกสนานกันหน้าโรงนั่งตะลุงนานๆสักที ครับที่ศิลปินพื้นเมืองของเรานี้จะได้มีโอกาส ซึ่งโดยเฉพาะที่นี้พี่น้องครับเราก็มีนั่งตะลุงที่จะเป็นดาวรุ่งดวงไม่อยู่ไล่คณะ อย่างเช่นน้องจะเริ่มนี่ครับโรงนี้ก็เป็นนั่งตะลุงคณะหนึ่ง ที่เราจะต้องให้การสนับสนุนอย่างน้องวิเชียรนี่ก็เหมือนกัน อย่างอาจารย์เติมนี่ครับเป็นอาจารย์ของผมคนหนึ่งตอนนี้ซึ่งท่านจะไปทำหน้าที่ ให้ศิลปินอยู่ที่เมืองหลวง ก็ถือว่าศิลปินเราได้ไปเช่นกัน ครับคืนนี้เราก็มีแฟนๆพี่น้องมากันมากมายหลายคน ครับอันนี้มีจดหมายจากแฟนๆจากงานโท นะครับอ่าบอกว่าติดตามชมผมมาเป็นประจำครับพี่น้องครับตอนนี้เทปก็มีอยู่มากมาย นะ เทปนั้นครับพี่น้องอย่าคิดว่าผมเองจะมีส่วนใดส่วนเสียในการบันทึก ไม่ว่าจะเป็นก้องกุนเยวที่ห้างมิลินซาหรือว่าจะเป็นที่นครศรีธรรมราช หรือว่าจะเป็นฐานปลัดธงชัยที่ได้มาทำการบันทึกอยู่คืนนี้ ครับอันนี้ผมไม่ถึงว่าผมให้โดยความจริงใจและตั้งใจผมไม่เรียกค่าตอบแทนแม้แต่สักบาทเดียวถ้าจะให้ผมเป็นกาลิกสิทธิ์ก็ให้เป็นทุนการศึกษาของโรงเรียนป่าบอนเนื้อที่นี้แหละ ถ้าปลัดธงชัยให้สักเบิ้ลสองเบิ้ลก็ให้อาจารย์บำเหน็จดูไม่ต้องให้ผมนะ กับน้องๆที่จะมาเทปแฟนๆที่จะมาเทปกับห้าสี่ตังก็ให้ดีแล้วก็ไม่ต้องมาข้อไม่ต้องมาพูดคือผมให้เลย อัดไปเลย เอาไปกวางหรือจะเอาไปเปิดให้ใบออกใบใจ ก็ตามสบายกับ มวนเทปเตรียมไว้ให้ดี คือหลังตีแลนั่งไปปรางอัดเทปไปปรางหลังตีอัดอยู่แต่มวนนั้นแหละ ปลิกไปปลิกมาอยู่มวนนั้นแหละ กับบางทีอัดกันอยู่ร่องเครื่อง พอเพื่อนอัดมวนนึ่งเสร็จแล้วจากออกมาตั้งกังนี่เอามาอัดมวนนึ่งแล้วนะครับเราแลกกันให้ดีป้าไปควังกันให้บายใจ นะครับและคืนนี้ผมเล่นเรื่องไม่กับไม่มีในเทปไม่มีที่ร้าน ไม่ต้องกลัวว่าจะไปซ้ำหรือว่าไม่ต้องกลัวว่า จะไป มีอยู่ที่ร้านนะครับเราว่าที่ผมกลายเทปกลายเรื่องผมแต่งเองกับเรื่องผม เหมือนบางคณะกับเรานายเอ็นใจเลยครับที่ก็แม่บันทึกเทปเราไปซื้อเรื่องมาเป็นหมื่นนะครับ เรื่องหนึ่งเรื่องนั้นเป็นหมื่นนะครับอย่างของอาจารย์จริงที่บ้าน พังย่างที่นครนะครับเรื่องละหนึ่งหมื่นบาท คณะเอ็นใจก็เหมือนกันเลยครับนะเราก็ไปซื้อมา แต่สำหรับของผมนี่ กับผมปรึกษาพี่น้องปอบก้อยที่ผู้รู้ก้าวก็คุยกันต้องสามคำเราก็ทำเป็นเรื่องแสดงขึ้นมาเรื่องนี้ครับต้นฉบับเดิมมาจากของอาจารย์ยิมเถงนะครับกับผมเอามาปรับปรุงไม่เหมือนเพลงนั่นแหละเพลงปอนปีรมแต่เขาคุณจ้ายันแกร้องไม่ต่ำไม่อ่าปนนั้นแหละครับ อันนี้น้องน้อง พระแสงประทีปนะครับอ่านเท่า ว่าก็ให้ผมร้องเพลงต้นบอกเรื่องอันนี้มันไม่ได้กับเดียวคอยร้องให้ตอนในเรื่องนะน้องนะ เพราะว่าถ้าตอนบอกเรื่องนี้เมื่อเราราดหน้าซีนแล้วมาหนังร้องเพลงกันไม่ได้ ครับเดี๋ยวเราจะแท้ไม้ลุยไล่ๆเพลง ครับพี่น้องครับอาถีใครหม้อแลกกันในบ่ายใจนิยายเราไม่ต้องห่วงครับผมกะเวลาพอดีพอตีซ้ำกรกนิยายจบ จบยังสบายใจพี่น้องยกขึ้นไปตึ้งติดอ่าอ่าแกบน้ำข้าวชวนยางกับบ่ายใจ คืนนั้นผมไปแสดงเดี๋ยวไว้ยอดกับน้องๆปักพวกป่าเกียงแกบน้ำมาเรียบร้อย พอนั่งเลิกปั๊บ จัดการทันที พาก้าวไปเตะต้วนยางไปตัดยางทันทีหลังตีโอ้นอนครับ ตัดยางแล้วลงก้าวต้วนเปือนแต่ไปลงก้าวต้วนแม่ไม้ไม่รู้ลงจริงหรือว่าลงหลึง มาบอกว่าแหล่นั่งโอ้นอน นะต่างคนว่าเกียงดับเข้าไปจุดเกียง พี่น้องที่เคารพครับที่มีรถจอดอยู่หน้าโรงหนังนะครับ นี่พี่น้องพิจารณากันเองว่ามันบังหรือว่ามันขับแคบไม้สนามโรงเรียนป่าบอนที่เรากว้างกันมากับข้อความกรุณาสักนิด นะครับช่วยช่วยกรุณาขยับขยายให้พอได้หนังได้ชมกันครับนะอันนี้กรรมการ ศึกษาท่านใดให้ป้านประชาสัมพันธ์มาทางผม ข้อความกรุณาและครับนะรถรถที่จอดอยู่หน้าโรงหนัง ครับนิยายเรื่องนี้คืนนี้ผมจะนำนิยายเรื่องใต้ร่มเงาบุญนะครับให้พี่น้องได้ชมอันนี้คณะกรรมการศึกษาท่าน เป็นผู้ที่ได้ข้อมาครับนะ ให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับ คือว่า อันนี้พี่น้องครับเมื่อว่าซื้อนี่ผมมาแสดงที่แม่ครี ก็มีแฟนๆหลายคนไปชมกันไม่ทราบว่า นี่ก็ผมข้อความกรุณาวัดอาจจะ ไปซ้ำกันสักนิดนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้นั้นมันไม่มีอยู่ในเทปนะครับให้พี่น้องได้ความสำราญความสุขกันแต่นิยายของผมพี่น้องครับตึงจมแล้วจมแล้วก็มันไม่เหมือนกัน นะใบอกใบใจได้นั้นไม่ต้องกังวล แต่ที่จุดนี้ครับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คืนนี้ดลบันดาลให้พี่น้องประสบความสุขความเจริญและก็ให้ได้รับเอาอานิสงส์ที่ท่านได้มีเมตตา ช่วยเหลือทางโรงเรียนมา โดยทั่วถึงกันติดตามมาความเข้าใจในจินตนิยายที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟัง นับแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ เจริญสุขสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่รักมิตรที่เคารพทั้งหลาย กระผมมีความภูมิใจและปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง นะครับที่ได้มีโอกาส เอ่อเข้ามามีส่วน ในโอกาสที่พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมมือร่วมใจร่วมศรัทธา ที่ได้เสียสละเวลาเสียสละเงินทอง เพื่อเป็นทุนเป็นรอนแก่การศึกษา แก่บุตรหลานของท่านที่เคารพ นัตถิปัญญาสมาอาภาปัญญาย่อมเป็นแสงสว่างในชีวิตมนุษย์ แสงสว่างจากดวงอาทิตย์แสงสว่างจากดวงไฟ หรือจะอะไรก็แล้วแต่ มันทำให้เรามองเห็นเส้นทาง แต่แสงสว่างในสติปัญญาจากการศึกษาพี่น้องครับ มันจะก่อให้เกิดเรามองเห็นความดีความชั่วความผิดความถูก เราหยิบยื่นให้กับบุตรหลานในลักษณะเช่นนี้ เป็นการหยิบยื่นในสิ่งที่มีค่าที่สุด กระผมในนามของคณะกรรมการศึกษาโรงเรียนบ้านป่าบอนนะครับ ก็ไม่มีสิ่งอื่นใดครับนอกเหนือจากจินตนิยายที่จะนำมาเพื่อ มอบหมายความสำราญแด่ท่านผู้ชมเท่าที่ปัญญาและความสามารถผมจะมี ผิดพลาดลงตรงไหนครับ ครับผมต้องกราบขออภัย จากนิยายเรื่องใต้ร่มเงาบุญ บางท่านอาจจะเคยชมกันมาบ้างหนูๆน้องๆได้โปรดเถอะครับ คืนนี้เราต้องขอความกรุณา เพราะจะผมเอานิยายเรื่องอื่นบางทีมันอาจจะไปซ้ำกับเทปที่เคยชมกันมาบ่อยครั้ง เพราะฉะนั้นจึงขออนุญาต เอานิยายเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังและบัดนี้เวลาของความสำราญกับผมจะเริ่มณช่วงเวลานี้ครับท่านผู้ชม โอ้ แล้วว่าโอ้โอ้ โอ้ งั้นศิลปินหนังตะลุงที่จะรุ่งโรจน์ เราเจ้าตายโปรดรักษาพี่น้องนาอย่างให้สูญ เป็นของดีเราเจ้าตายนานมานี้จงเกื้อกูลเราจงเพิ่มพูน สิ่งเจ้าตายไว้ตัวกัน หนังตะลุงมโนราคาสูงส่งเราควรดำรง เชิดชูไว้เจ้าตายเราสร้างสรรค์ มอบเยาวชนเราชาวใต้ พี่น้องเออได้รู้กันเราสร้างสรรค์รักษาศีล อยู่คู่ในทินแหลมทอง ต้องให้อยู่คู่ในทินแหลมทอง ไอ้นี่เลยดิ ไว้ละ จุดเริ่มต้นของนิยายใต้ร่มเงาบุญ คำว่าบุญหมายถึงความสบายอกสบายใจความสุขที่ถาวรในชีวิต พี่น้องเคยอยู่ใต้ร่มเงาก้อนเมฆ แต่แล้วเมฆก้อนนั้นก็ต้องจากเราไปเราไม่มีโอกาสที่จะ เรียกร้องให้มันกลับคืนมาได้ ถือว่ามันเป็นชั่วครั้งชั่วคราว เราอยู่ใต้ร่มเงาไม้ ครับมันก็ให้ความร่มรื่นเพียงชั่วครั้งชั่วคราว แต่ถ้าเราอยู่ใต้ร่มเงาบุญความสุขมันจะถาวร ไม่ว่าจะในชีวิตนี้หรือชีวิตไหน จุดเริ่มต้นของนิยายเรื่องนี้ กระผมจะริเริ่มขึ้นณสถานที่ดินแดนของพระมหานคร ซึ่งมีชื่อว่าพระมหานครอโยธยา องค์ราชาผู้เป็นพระประมุข พระองค์ทรงพระนามว่าองค์ราชาโกสินทร์ พระแม่เจ้าปิ่นเทวีผู้เป็นองค์ราชินี องค์ราชาโกสินทร์และพระแม่เจ้าปิ่นเทวีผู้ทำหน้าที่ ให้การบริหารอยู่ในนครอโยธยา จนกระทั่งว่าพระชนมายุของพระองค์ล่วงเข้าสู่ วัยชรา และบัดนี้พระองค์ก็ได้เตรียมการอันสำคัญที่จะมอบหมายภาระหน้าที่ ในการบริหารประเทศชาติให้แก่ราชโอรสซึ่งพระองค์มีแต่เพียงพระองค์เดียว ทรงพระนามว่าเจ้าชายจักรเทพ การเตรียมการทุกอย่างมันจะต้องมีการเตรียมพร้อม เราจะปลูกพืชปลูกผลเราต้องเตรียมดินเตรียมพันไม้ เราจะมอบหมายหน้าที่ให้แก่บุคคลเราต้องเตรียมเพื่อความรอบรู้ในหน้าที่อันนั้น บัดนี้เจ้าชายจักรเทพ ก็ได้ขึ้นมากราบบังคมทูลต่อพระราชบิดาและพระราชมารดาตามที่ ได้มีพระกระแสรับสั่ง พระองค์มีอะไรจะสนทนาหารือ ด้วยราชโอรส จุดเริ่มต้นของนิยายกับผมเริ่มตรงนี้ ครับติดตามหาความเข้าใจเนื้อหารายละเอียดของนิยายนับแต่ช่วงเวลานี้ครับท่านผู้ชม องติเตหรือกาเล แล้วในช่วงของเวลาหนึ่ง อตีเตกาเลเปลาหนึ่งเวลาซึ่งได้ผ่าน นี่ก็นานเสียนักหนา กระผมนำเรื่องจริงอิงตำประสัมมา และได้จารึกจำ เขียนไว้ในคัมภีร์ เล่ากันมาสืบต่อแล้วเป็นข้อคิดสุภาษิตสอนใจ พี่น้องนางให้ปองสี กระผมสมมุติแล้วปาราโยธยาเป็นตานี สมควรที่จะศึกษาเพราะเป็นปัญญางาม เปรียบเหมือนคำแล้วสั่งสอนนี้ในเรื่องได้ประเทือง สอนนำในคำสาม กายวาจาใจแล้วพ้องนี้มองแล้วงาม เป็นไปตามหลักธรรมขององค์พระสัมมา เต้าโกสินประจอมวงองค์กษัตริย์ผู้จะเริ่มรัฐปกครองรัฐ ประชาชนในสุขา นี่ยามรุ่งแจ้งแล้วแสงทอง โอทอดร้องลงปาราองค์ราชา โอนี้เตอส้นพระไตร ตรงนังปลาใส่ความ โอนัวปลาใส่ความ